รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เศรษฐีบ้านทุ่ง เศรษฐีเศรษฐีบ้านทุ่ง เศรษฐี บ้านทุ่ง
เรื่องธุรกิจรายย่อย ออมสินดูแลคุณมากกว่าใคร
ถ้าท่านต้องการพื้นคอนกรีตพิมพ์ลายที่สวยงาม รวดเร็ว เด่นชัดเทพอมรรัตน์จัดให้ ถูกใจลูกค้า
ยินดีรับใช้ทั่วประเทศค่ะ
คัดสรรคุ้มค่าเพื่อคุณ บ้านที่ดิน คอนโด จากแบมเท่านั้น โทรหาแบม อาหารทะเลสดสดอร่อยสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นกุ้ง หอยปูปลา โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า เก้า ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ หก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ กินได้อร่อยดี ต้องที่ชอเลาะซีฟู้ดสอง มีปัญหาเรื่องช่วงล่าง ยาง แม็กซ์เบรก คลัตช์เปลี่ยนถังน้ำมันเครื่อง จบทุกเรื่องที่รู้จักยางอินเตอร์ออโต้ไทคุณแนทสิรินาถโทร ศูนย์ สาม แปด สี่ สอง ห้า แปด แปด สอง ถึง สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง รู้จักยางทำทุกอย่าง everything
สวัสดีเจ้าค่ะท่านผู้ชมเจ้าค่ะอาทิตย์นี้ YAI MYAN จะพาไปชมการทำงานของเทศบาลนาโพ ผลงานชิ้นโตๆคือการสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งพังแท้จริงได้ชะลอน้ำท่วมแต่โดยรวมได้ออกกำลังกายของชาวบ้านเสริมการท่องเที่ยวแถมสิ่งที่เฟี้ยวฟ้าวจริงๆการทำแก้มลิงเพื่อประโยชน์แท้ๆของชาวสวีมีน้ำใช้ทั้งปีต่อด้วยการทำตลาดเพื่อชุมชนเพื่อให้ทุกคนได้ซื้อได้กินไม่ต้องไปไกลค้าขายเงินสะพัดทำให้คนสวีอยู่ดีมีสุขคนสวีได้นายกดีทีมงานดีพัฒนาดีไม่เชื่อไปดูสิท่านผู้ชม <laughs> ท่านผู้ชมเจ้าขาฉันจะมาดูทำเนียบของนายกเทศมนตรีตำบลนาโพ ท่านณัฐพลใจสะอาดเดี๋ยวไปหาท่านณัฐพลกันอุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
สันติกาเพชรพิมลค่ะ อยู่ห้องสำนักปลัดค่ะ
อยู่สำนักปลัด
ค่ะ มาหาใครคะวันนี้
อีฉัน จะมาหาท่านนายก
ค่ะ อยู่ในห้องเลยค่ะ นายก เชิญข้างในค่ะอันนี้สอบถามข้างในเลยค่ะ
ไปไปไป ต้องกลับสวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมเจ้าขานี่ค่ะท่านนายกเทศมนตรีนาโพท่านณัฐพลใจสะอาดวันนี้ท่านผู้ชมจะเห็นนะคะงานการที่อยู่บนโต๊ะนี่เต็มกว่าจะกลั่นกรองเรื่องราวของกว่าจะเสร็จแต่ละอย่างงบประมาณแต่ละตอนแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นนั้น ถ้าไม่มีการกลั่นกรองนั้นผิดด้วยกฎข้อระเบียบบังคับต่างๆตอนนี้ได้ทราบข่าวว่าท่านมีโครงการที่ทำอยู่ถึงสามโครงการในขณะนี้
ก็มีโครงการใหญ่ๆก็โครงการเขื่อนกันน้ำเสาะตลิ่งพัง
โอ้
นะครับทำไปแล้วตอนแรกสองร้อยเมตรนะครับ
ประมาณ
สิบเก้าล้านเจ็ดแสนกว่าบาท
สองร้อยเมตรสิบเก้าล้านกว่าทำนี่คือทำให้พี่น้องประชาชน
ทำให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำเขาเดือดร้อนมาตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
แล้วก็พอผมมาเป็นเนี่ยไปรับปากเขาไว้ว่าจะพยายามทำให้ได้แล้วมันก็ได้อย่างที่คิดตัวเองไปประสานกับสำนักโยธาธิการผังเมือง
โอ้
แล้วก็อธิบดีท่านมากับนายกประยุทธ์จันทร์โอชาคุยเรื่องความเดือดร้อนเรื่องเขื่อนท่านอธิบดีก็ถามว่ายังเหลืออีกเยอะไหมบอกพื้นที่ผมเป็นเสี้ยวพระจันทร์
อ่า เทพจันทร์อ่า
นะ สักสามกิโลเมตรได้ท่านก็พยักหน้าเฉยๆหกสิบสี่ล้านสามแสนสองหมื่นน่ะแล้วพอดีผู้ว่าราชการจังหวัดท่านเซ็นอนุมัติให้สองร้อยเมตรอีกยี่สิบล้าน
ความเดือดร้อนของพี่น้องที่อยู่ในเขตเทศบาลของเรานั้นจะต้องได้รับความอนุเคราะห์ได้รับการดูแลอย่างดีเพราะฉะนั้นท่านนายกโกหิตของดิฉันไม่อยู่นิ่ง ใครที่พอจะประสานได้ใครที่พอจะเชื่อมโยงได้ใครที่พอจะอนุมัติอนุมัติได้
ครับ
ทำได้
ดินแดนแห่งนี้คือชุมพรแผ่นดินที่
ทำได้ครับ
ท่านผู้ชมเจ้าขาพระบรมธาตุสวีมีตำนานเล่าถึงประวัติการสร้างพระบรมธาตุสวีปีพุทธศักราช
นี้คือชุมพร บ้านเกิดเมืองนอนที่เราภูมิใจ
หนึ่งพันแปดร้อยสาม เนี่ยเมื่อครั้งที่พระเจ้าศรีธรรมโศกราชเนี่ยเสด็จยกทัพมาพักที่นี่ได้พบกับกาฝูงหนึ่งเกาะอยู่บนกองอิฐส่งเสียงร้องพระองค์จึงให้รื้อกองอิฐนั้นถ้าขุดลึกลงไปก็พบพระอบบรรจุพระบรมสารีริกธาตุจึงให้แม่ทัพนายกองแล้วก็ไพร่พลต่างๆช่วยกันสร้างเจดีย์ขึ้นมาพระราชทานนามว่าพระบรมธาตุกา
ประตูสู่แคว้น
วีปี
วีปีกคำว่าปีกนี่ก็ถูกตัดหายไปก็เรียกกันว่าพระบรมธาตุกาวี
ที่คุณสุวพงศ์คุณมาริวันท่านอุทิศที่ให้หกไร่กว่าจากตรงนี้ไปถึงโค้งที่เราซื้อต่อยังมีอีกเป็นแอ่งเป็นว้าวอยู่ข้างในนะครับ
ตรงนี้จะมาช่วยในการทดน้ำหรืออย่างไร
ก็น้ำปกตินี่เป็นนาเป็นอะไรเก่าอยู่น้ำนี่เราก็ได้ประโยชน์คือไปล้างถนนเอ่ย
เออ
ไปดับเพลิงเอ่ยอะไรทำนองนี้ถ้าเกิดไฟไหม้หรืออะไร
อ้าว อันนี้ก็คือแก้มลิงที่เราเก็บน้ำไว้
อ่าที่เราเก็บน้ำไว้
เพื่อเพื่อประโยชน์ของเราในเทศบาลเรา
เพื่ออ่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำถนนหมดเลย
อ่า
ทำถนนปรับภูมิทัศน์
โอ้นี่ก็คือได้โอโซน
ฮะ
ได้ปอด
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญได้น้ำที่จะเอาไปว่าจะเอาไปล้างถนน
ฮะได้น้ำ อ่า
ไม่ว่าจะเอาไปดับเพลิง
ดับเพลิงครับ
อันนี้ประโยชน์ทั้งนั้นเลย
ประโยชน์ทั้งนั้นครับคนก็จะได้ออกกำลังกายถ้าถีบจักรยานนี่
อ่า
หรือวิ่งสักห้ารอบนี่ก็เกือบเกือบจะห้ากิโลแล้ว
นี่คือได้ปอดแล้ว
ฮะได้
ได้กำลังด้วย
แล้วก็เดี๋ยวเราจะซื้อเครื่องฟิตเนสออกเอาดอ
อ่า
ออกกำลังกายอะไรด้วย
นี่คือการที่คิดไว้ก่อนแล้วคิดไว้แล้ว
เราจะทำหมด คิดไว้เรียบร้อยแล้วพอดีมีที่ว่างอยู่เจ็ดไร่กว่า
เขาขายให้
เขาขายให้ ไปปรึกษากับพลตรีกรชัยสุวรรณบูรณ์
โอ้โหท่าน
แต่บอกว่าทอดผ้าป่านี่
อ่ะ
ชวนคนทอดผ้าป่าก็จะได้มีส่วนร่วมไปทำป้ายทอดผ้าป่าสิบเก้าวันได้หกแสนสี่หมื่น
เกือบจะครบแล้วเนี่ย
ก็ขาดอยู่
ขาดนิดหน่อยขาดค่าโอย
ขาดหกหมื่นบวกค่าโอน
แสนกว่าบาท
หกหมื่นบวกสามหมื่นกว่าเราเก้าหมื่นกว่าบาท
เก้าหมื่น เอาตีสักแสนหนึ่ง
ตีเนี่ยสักแสนหนึ่งเทศเทศบาลออก
หลวงก็ ออกแค่นี้
อ่ะออกแค่นี้ เนี่ยนี่มีที่อย่างเงี้ยที่เห็นเนี่ย
ท่านผู้ชมนี่คือบูรณาการไม่ว่าจะเป็นภาคราชการภาคเอกชนและที่สำคัญพี่น้องประชาชนได้ร่วมไม้ร่วมมือการที่เราทอดผ้าป่าแล้วนำมาซึ่งการซื้อปอดซื้อที่ทำตามพ่อหลวงเนี่ยเก็บน้ำไว้ใช้
เก็บน้ำเก็บน้ำไว้ใช้
แล้วมีปอดมีที่สำหรับออกกำลังกาย
ฮะ ฮะ
ทำไมทำดีอ่ะทำดีอ่ะ
ถนนคอนกรีตทำอะไรหมดแล้วไฟรอบหมด
เหมือนเดิมเหมือนตรงนู้นเลย
เหมือนตรงนู้นนะฮะ
คือไฟจาก
ไม่ไม่โซลาร์เซลล์
ไม่เอาละ
นี่ไฟ
ไฟหลวงเลย
ไฟ แอล อี ดี
อ๋อ แอลอี
แอล อี ดี ฮะมันประหยัดไฟได้ประมาณห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ดี โอ้พระเจ้าอย่างนี้การไฟฟ้าก็ขาดทุนแย่นะ
ต่อต่อไปไฟฟ้าเหนื่อย
อยู่ตลาดนี้มากี่ปี
อยู่ตั้งแต่เปิดเลยค่ะ
กี่ปีแล้ว
ห้าแปดปีค่ะ
ใครเป็นคนพามา
นายกค่ะ
นายกพามา
ค่ะ
มาเปิดตลาดเพื่อความสะดวกของพี่น้องประชาชนชาวอำเภอสวีและที่นาโพแห่งนี้รับรองว่ามาสวีทุกวันพฤหัสทุกวันเสาร์สวีวีวีกุ๊กกับตลาดเรา
เศรษฐีบ้านทุ่ง เศรษฐีเศรษฐีบ้านทุ่ง เศรษฐี บ้าน
เม็ดขนุนที่อื่นอาจจะ สั้นๆแต่ว่าร้านพี่แมวจะยาวเพราะว่าแกขยัน มันหวานมันมันท่านผู้ชมท่านก็มาดูว่าสถานผู้ประกอบการในโรงพยาบาลสาธารณสุขและก็สาธารณสุขจังหวัดรวมทั้งท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวันนี้ซักซ้อมกันว่าจะมีชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่ต้องป้องกันยังไง
โควิด สิบเก้า เนี่ยที่เข้าสู่ประเทศไทยเราก็เข้ามาพูดคุยกับทางสถานประกอบการ
เจ้าค่ะ
ทุกทุกที่ในในเขตของถ้ามีแขกชาวต่างชาติมาเนี่ยจะต้องดำเนินการยังไงวันนี้ก็มาซักซ้อมแนวทางปฏิบัติเพิ่มมากขึ้นเพื่อให้การดำเนินการถูกต้องและก็สอดคล้องตามมาตรฐานสาธารณสุข
ทุกที่เลย ที่นี่มีการบริหารจัดการพัฒนาคิดทุกอย่างทำอย่างไรให้ชุมชนของเรานั้นเจริญสะดวกปลอดภัยวางระบบไว้เพื่อวันข้างหน้าเพื่อให้พี่น้องประชาชนนั้นได้ประโยชน์ทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำเป็นเรื่องถนนเขื่อนหรือแม้กระทั่งกินอยู่หลับนอนหรือว่าด้านการค้าการขายในตลาดวันนี้เราต้องขอบพระคุณท่านนายกเทศมนตรีท่านณัฐพงษ์ใจสะอาดและก็ท่านรองทั้งสองท่านและก็ทีมผู้บริหารทั้งหมดนั้นนี่คือการอาสาเข้ามาเพื่อพัฒนาเทศบาลนาโพเจ้าค่ะท่านผู้ชมเจ้าขาไม่ว่าจะทำมากี่ปีถ้าไม่มีประสบการณ์ถ้ามีความคิดความจัดการต่างๆนั้นก็จะไม่สำเร็จแต่ท่านนายกของฉันและแม้กระทั่งทีมงานทั้งหมดนี้ ท่านคิดแล้วมีคนสานต่อ ท่านคิดแล้วมีคนทำ ท่านคิดแล้วมีคนสนับสนุน มีต้นทุน มีการกระทำ มีทุกสิ่งทุกอย่างให้ความสำเร็จ เพื่อความสะดวกสบายกับพี่น้องประชาชนที่อยู่บ้านนาโพแห่งนี้ โดยท่านนายกเทศมนตรีของฉัน สามีของฉันเอง เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะสำเร็จลุล่วงไปได้ เพราะว่าพวกเรานั้น คิดได้ ทำดี มีรวย
วัดพรหมมหาจุฬามณีร่วมกับรายการเศรษฐีบ้านทุ่งขอเชิญร่วมทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือทุกเดือนเดือนละสี่คู่เพื่อนำไปมอบให้กับเกษตรกรผู้ยากไร้ในถิ่นทุรกันดารสนใจร่วมทำบุญได้ที่วัดพรหมมหาจุฬามณีจังหวัดนครนายกโทร ศูนย์ แปด แปด สาม เก้า เก้า สาม เก้า ห้า ห้า
เศรษฐีบ้านทุ่ง เศรษฐีเศรษฐีบ้านทุ่ง เศรษฐี บ้านทุ่ง